อืม ธงพร้อม
พร้อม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 
ยังไม่พร้อม
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ย
พร้อมยัง
โอเคโอเคโอเค มามามา
โอเค พร้อมนะ
พร้อมแล้วพร้อม
หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการคนค้นใครใครค้นคนและตอนนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับผู้ชายตาดำๆคนหนึ่งค่ะซึ่งเขาใช้ชีวิตวันๆเนี่ยขายพวงมาลัย เราจะไปดูกันค่ะว่าเขาฝ่าฟันความลำบากนี้อย่างไร ไปพบกับเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าขายอะไรอยู่คะ
ขายติมมั้งครับ
อ่า ไม่ทราบว่าขายดีไหม
ไม่ได้ขายดีครับ ขายพวงมาลัยครับ
ขายพวงมาลัย อ่าแล้ววันหนึ่งนี้ทานอะไรบ้างคะ
ก็พิซซ่า หมูหันเป็ดปักกิ่ง ซูชิ อะไรพวกนี้ครับ
แล้วงานอดิเรกอะคะงานอดิเรกนอกจากขายพวงมาลัยแล้วทำอะไรบ้าง
นอกจากขายพวงมาลัยก็จะเล่น พี เอส พี ครับเล่นเกมตอนนี้เพิ่งซื้อ Xbox มาใหม่ครับผมก็นั่งเล่น
โอ้
อะไรเล่าเฮีย
คนขายพวงมาลัยเขาเล่น พี เอส พี Xbox กินพิซซ่ากินเป็ดปักกิ่ง
ก็
เหรอ
ก็ไม่รู้ว่าเฮียจะยังไงเล่า
ทงอะ โทษจะทำสารคดีส่งอาจารย์แล้วทงมาทำเล่นๆอย่างนี้ได้ยังไงแล้วถ้าโทษสอบตกใครจะรับผิดชอบเนี่ย
เขาไม่ได้เป็นเด็กขายพวงมาลัยนี่จะไปรู้ได้ไงว่าเขากินอะไรเล่าก็ทำเต็มที่ก็ได้แค่นี้แหละ
เด็กขายพวงมาลัยบ้านเธอดิเล่น Xbox
ไม่รู้
มานี่เลยเดี๋ยวทำให้ดู ไปเป็นพิธีกรเลยถือไปยืนนู่น
หมวกด้วย อืม
ดีๆนะ ดูดู
โอเคนะ ให้เราเป็นพิธีกรใช่ไหม
อืม
เอ่อ
เดี๋ยวดูเราดูนะว่าเด็กขายพวงมาลัยเขาทำไง
อืม เอ่อ อืม คิดยังไงถึงอ่ามาทำอาชีพนี้ครับ
พ่อ ไม่สบาย คุณแม่ก็เป็นมะเร็ง
เฮ้ยเสียงอะไร
น้องเป็นพิการ
เฮ้ย
ตอนแรกอะจะจะแบบเป็นโคโยตี้ เราเต้นไม่เป็นน่ะ ก็เลยต้องมาขายพวงมาลัย
อืมแล้วนอกจากขายพวงมาลัยแล้วยังมีขายอะไรอีกไหมครับ
นี่ค่ะ นอกจากขายพวงมาลัย ช้อนลูกน้ำขาย บางวันนะขายไม่หมด ลูกน้ำก็กลายเป็นยุง
อืม และสำหรับรายการคนค้นใครใครค้นคนในวันนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากไปกับเสียงอันโศกเศร้าจากก้นบึ้งของจิตใจผู้หญิงตาดำๆคนนี้ครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ้าว ทอง ทอง ไปไหนแล้ววะยังไม่ได้อัดเลยอะเมื่อกี้แค่ทำให้ดูเฉยๆอะทองกลับมาก่อนไอ้ทอง ทอง
ครับทอง เนอะ ทำไมล็อกประตูบ้านเนี่ยแล้วจะเข้าบ้านกันยังไงล่ะเนี่ย
เซอร์ไพรส์ มีเพลงพิเศษมามอบให้ครับวันนี้แด่คุณผู้หญิงคุณเน่โดยเฉพาะครับ เอาจัดไป
สองสามสี่ไปไป
ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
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 ไม่ใช่เพลงนี้เอาเอามันเอามันซึ้งๆที่ซ้อมไงซึ้งๆไงเอ้ย
เอา นี่เหรอ เอามามามา
อะ
ห้าสี่สามบัวลอย
เจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป
บัวลอย ที่ไหน
พอดีว่าบัวลอยมันซึ้งดีนะ บัวลอยโอ้โหที่ปากบัวบัวลอยไม่เอาเอา ซึ้งที่ซ้อมไงไอ้อะไรเออนี่
อีกทีเดียวนะอีกทีเดียวนะ
พี่แกเอา
โทษโทษโทษ
เอา
อันนี้ซึ้งเลยนะ
เอา
บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
เพื่อพี่น้องกูจะสู้หลังชนฝาเพื่อบ้านเมืองกูจะสู้สุดแรงกล้าเพื่อดวงจันทร์กูจะลงทันแกเอง จะบ้าเหรอ ไอ้เหี้ยตลกใช่ไหมตลกใช่ไหมนี่เอาเวลามาทำอะไรไร้สาระฮะน้องฉันเนี่ยเสียเวลากับแกคนเดียวเลยแกคนเดียวเลยแกคนเดียวเลยเฮ้ย
บางระจันบางระจันบางระจัน บางระจัน
จันอะไรแล้ว
ไม่รู้แล้วไปแล้ว
เอาอย่างนี้แล้วกันนะ
เออทำอะไรอะ
เฮ้ย ทำอะไรอย่างเงี้ย
โทษอะไรเป็นอะไร
โชดขอละนะ โชดจะทำสารคดีโทรทัศน์ส่งอาจารย์นะสุดท้ายแล้วจริงๆนี่
ก็นี่ไงช่วยแล้วไง
ก็คนขายพวงมาลัยไฮโซ รับประทานพิซซ่าเป็ดปักกิ่งเล่นบีบีเล่น เฟซบุ๊ก คนที่สอง
อืม
พิการ
อืม
เขาไปดูยายแก่อาบน้ำ กับสอยกางเกงในแวบๆวิปริต
อืม
สุดท้าย คนขายลอตเตอรี่ นึกว่าจะดี ออกมาจะเป็น Miss Universe เลยอ่ะ ก็อ่ะ
อ๋อ
ช่วยโชดหน่อยนะ โชดวา
โอ้ยโทษ
ยละโชดขอละ
ครั้งเนี้ย คงจะ
ทำให้โชดได้ปะ
คงจะ
ได้
ได้ได้
ตั้งใจ
ค่ะ
ได้
คงจะตั้งใจทำเต็มที่สุดความสามารถของธงเลยโชดไม่ต้องห่วงนะ
ได้ได้
จริงๆนะ
พี่ๆนะครับ
ไม่ใช้เวลานานเลยขอ
ไม่
ไม่นานไม่นาน
เทคเดียว
ได้ได้เลย
นะ
ไอ้
โชดขอนะ
เพื่อโทษ
ได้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 
เอาเลยเลยเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
ธงทำได้อยู่แล้ว
เอาเลยเลย
อืม
เอาเลยเลยเลย
พร้อมนะ
โอเค
พร้อมพร้อมพร้อมอ่าอ่า
อ่าพร้อมครับพร้อมแล้วครับ
นับด้วยนับให้หน่อย
หนึ่งสอง เฮ้ยโอเคนะ
เอ้ย
โอเค
พร้อมนะขอร้อง
พร้อม
อ่าอืม
นะ
เอ๊ะ
หนึ่ง สองสาม สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการใครค้นคนคนค้นใครนะคะและ
เนี่ย เฮ้ยกำลังอัดรายการอยู่เดี๋ยวค่อยส่งมาเข้าใจป่ะ ฮะ ก็บอกว่ากำลังอัดรายการอยู่เดี๋ยวค่อยส่งมาทีหลังได้ยินไหม
ค่ะ รักรายการ คน ค้นใคร
เออ โอ้
ใคร
ไม่ใส่
ค้นไม่ค้นค่ะไม่ค้นละ พง พง
It's alright
จ๋า
มานี่หน่อย
จ๋าเฮีย
วางวางยัง
วางแล้ว
หนีไปเลยดัง
ทำไมหรอ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ
ดัง
พูดก็แล้ว
It's fine It's alright
กลับ ก็แล้ว
อืม
อีพิการนี้ยังเต้นอยู่
อืม
พี่ธงก็ยังอยู่ Miss Universe ธงก็บีบี
ครับ
ธงโชดก็ทำอะไรใครไม่ได้แล้วโชดก็คงต้อง
เฮ้ยโอ้โหเฮียโอ้โห
พูดแล้วนะธง ไม่พูดไม่ฟังไม่ฟังเลยไม่ฟังเลยทำไมไม่เคยฟังโชดจะทำสารคดีส่งอาจารย์เข้าใจไหม
โอ้โหเจ็บเลยเนี่ยโอ้โห โอ้โห ลงโทษคนคนเดียวได้ยังไงเล่าโอ้โห โอ้ย โอ้ยทำมันบ้างดิเต้นอยู่ได้อะโอ้ย อันนี้ก็โดนอัดขนาดนี้ก็ไม่ยอมเลิกเต้นบ้าหรือเปล่าฮะเป็นพี่สาวยังไงเนี่ย โอ้ ดูดิจัดการนี้จัดการเลย
ไอ้เนอะ นี่
เล่นอะไร
เป็นอะไรเป็นอะไรเพราะแกคนเดียวเลยทำเทปทุกอย่างเสียเนี่ย
ไอทิพย์เล่นอะไร ฮะ
เป็น
ฮะ
มาดิพี่
เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นครูพิการเป็นครูพิการสอนแอโรบิกอยู่หน้าพวกโลตัสอ่อนนุชไงเนี่ย
ไม่มีมือแล้วพิการ
ใช่เขาแบบเขาต้องหาเงิน
เป็นครูพิ
โอ้ย
ทำไม
อีก
เดี๋ยว
อีกดอกอีกดอกอีกดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันก็ไม่มีใครดีทำไม ฉันโดนล่ะ
ผมโดนมาแล้ว
เพราะเพราะแกเต้นไง
ใช่ไง
เพราะแกเต้นคนอื่นเลยทำตามแก
อีกดอก
ไง นี่นี่นี่ อ๋อไม่สำนึกใช่ไหมไม่สำนึกใช่ไหม
มานี่เลยพี่ไปไหน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับรายการใครค้นคน คนค้นใคร ค่ะ ชื่อรายการผิด
เอา
ใครค้นคน คนค้นใคร
งามเด่นคนฟ้าพัดขับเย็นคือยุทธภูมิสงครา
เพื่อพี่น้องกูจะสู้หลังคนมา
ม ม
มันจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญมันเดือนสิบสอง